หลอนทุกคืน
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทของผม เมื่อไม่นานมานี้เอง จนถึงทุกวันนี้เขายังคงหวาดผวาเมื่อพูดถึงมัน เพื่อนของผมชื่อเอก เพิ่งเรียนจบและได้งานในเมืองใหญ่ ด้วยความที่ยังไม่มีเงินมากนัก เขาจึงมองหาบ้านเช่าราคาไม่แพงนัก จนกระทั่งเขาได้พบกับบ้านหลังหนึ่งในซอยลึก อยู่ชานเมือง บ้านไม้สองชั้นดูเก่า แต่สภาพยังดี และที่สำคัญคือค่าเช่าถูกมาก เอกไม่ลังเลที่จะตกลงเช่าทันที ในช่วงแรกทุกอย่างก็ปกติดี เอกมีความสุขกับบ้านใหม่ของเขา แม้จะเดินทางไปทำงานค่อนข้างไกล แต่เขาก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้มาก อย่างไรก็ตาม หลังจากที่เขาเข้ามาอยู่ได้ประมาณ1 เดือน เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น เริ่มจากเสียงแปลกๆในตอนกลางคืน เอกมักจะได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ชั้นบน ทั้งๆที่เขาอยู่คนเดียว บางครั้งก็เป็นเสียงลากอะไรบางอย่าง หรือเสียงกระซิบแผ่วเบาฟังไม่รู้เรื่อง ตอนแรกเอกคิดว่าอาจจะเป็นเสียงของสัตว์ หรือลมพัด แต่เสียงเหล่านั้นมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดิมๆ คือประมาณตี 2ถึงตี 3และมันฟังดูเหมือนเสียงของคนมากกว่า ต่อมา ความผิดปกติเริ่มรุนแรงขึ้น ประตูห้องนอนของเอกมักจะเปิดเองในตอนกลางคืน ทั้งๆที่เขาล็อกกลอนไว้อย่างดี ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านก็เริ่มมีการเคลื่อนย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่คุ้นเคย บางครั้งเอกกลับมาถึงบ้านก็พบว่าไฟในห้องต่างๆเปิดอยู่ ทั้งๆที่ก่อนออกจากบ้านเขาได้ปิดไฟทุกดวงแล้ว เอกเริ่มรู้สึกหวาดกลัว เขาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนร่วมงานฟัง แต่ส่วนใหญ่ก็คิดว่าเขาคิดมากไปเอง หรืออาจจะเหนื่อยจากการทำงาน แต่เอกมั่นใจว่าสิ่งที่เขาเจอไม่ใช่เรื่องปกติ เขาตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ เขาเริ่มสอบถามเพื่อนบ้านในละแวกนั้น ส่วนใหญ่ก็เป็นคนเก่าแก่ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มานาน เมื่อเอกเล่าถึงบ้านเช่าของเขา หลายคนก็มีท่าทีแปลกใจ บางคนถึงกับแสดงความสงสารออกมา ในที่สุด เอกก็ได้พบกับลุงคนหนึ่งที่ดูท่าทางจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ดี ลุงเล่าให้เอกฟังว่า บ้านหลังนี้เคยเป็นของครอบครัวหนึ่ง แต่เมื่อหลายสิบปีก่อน เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญขึ้นในบ้านหลังนี้ ลูกสาวคนเล็กของบ้านเสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยโรคประหลาด หลังจากนั้นไม่นาน พ่อและแม่ของเธอก็เสียชีวิตตามกันไปอย่างเป็นปริศนา ชาวบ้านเชื่อกันว่าวิญญาณของคนในครอบครัวนั้น ยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น ลุงยังเล่าอีกว่า หลังจากครอบครัวนั้นเสียชีวิตไป บ้านหลังนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งร้างไว้นานหลายปี มีคนมาเช่าอยู่บ้าง แต่ทุกคนก็อยู่ได้ไม่นานก็ย้ายออกไปหมด เพราะเจอเหตุการณ์แปลกๆ เหมือนที่เอกกำลังเจออยู่ เมื่อได้รู้ความจริง เอกรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางมาก่อน แต่สิ่งที่เขาเจอด้วยตัวเองมันทำให้เขาไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป เขาตัดสินใจว่าจะต้องย้ายออกจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุด คืนสุดท้ายที่เอกอยู่ในบ้านหลังนั้น เป็นคืนที่น่ากลัวที่สุด เสียงเดินและเสียงลากของที่ดังมาจากชั้นบนดังและถี่ขึ้นกว่าทุกคืน ประตูห้องนอนของเขาเปิดปิดเองอย่างรุนแรง เอกรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเขาอยู่ในความมืด อุณหภูมิในห้องเย็นเยือกจนเขาต้องขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม ทันใดนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหู เสียงนั้นเย็นเยือกและแหบพร่า เหมือนเสียงของคนที่กำลังทุกข์ทรมาน ออกไปออกไปจากบ้านของฉันเดี๋ยวนี้ เอกกรีดร้องออกมาด้วยความกลัวสุดขีด เขาตัดสินใจลุกขึ้น คว้ากระเป๋าเป้ที่เตรียมไว้ แล้ววิ่งออกจากห้องนอนลงไปข้างล่าง เขาแทบจะไม่ได้มองอะไร วิ่งออกจากบ้านไปทั้งๆที่ยังใส่ชุดนอน เขาไปขออาศัยเพื่อนอยู่ชั่วคราว และในวันรุ่งขึ้น เอกก็รีบกลับไปเก็บของที่บ้านเช่าหลังนั้น แต่สิ่งที่เขาพบทำให้เขาตกใจยิ่งกว่าเดิม ข้าวของของเขาถูกรื้อค้นกระจัดกระจายไปทั่วบ้าน เหมือนมีใครกำลังหาอะไรบางอย่าง เอกรีบเก็บของเท่าที่จำเป็นแล้วรีบออกจากบ้านหลังนั้นทันที เขาตัดสินใจยกเลิกสัญญาเช่า แม้จะต้องเสียค่าประกัน เขาก็ไม่สนใจอีกต่อไป สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้คือการได้ออกจากบ้านผีสิงหลังนั้น หลังจากย้ายออกมา เอกก็รู้สึกดีขึ้นมาก แต่เขาก็ยังคงหวาดผวาเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตของเขาจะต้องมาเจอกับเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้ จนถึงทุกวันนี้ เอกก็ยังคงเล่าเรื่องบ้านเช่าหลังสุดท้าย ให้เพื่อนๆฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ และทุกครั้งที่เขาเล่าจบ เขามักจะทิ้งท้ายด้วยประโยคที่ว่า ผมสาบานได้เลยว่ามันเป็นเรื่องจริง และผมหวังว่าคุณจะไม่มีวันต้องเจอประสบการณ์แบบผม และนี่ก็คือเรื่องราวบ้านเช่าหลังสุดท้าย ที่ผมได้นำมาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับฟังกัน หวังว่าเรื่องราวนี้จะทำให้ทุกท่านได้สัมผัสถึงความน่ากลัว และความลี้ลับที่อาจเกิดขึ้นได้จริงในชีวิตของเรา หากใครเคยมีประสบการณ์ที่น่าขนลุกแบบนี้ หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกครั้งหน้า สวัสดีครับ แล้วอย่าลืมปิดไฟก่อนนอนนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามพร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆใหม่ทุกคืน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ